สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีตั้งวาล์วเครื่อง 1NZ นะครับ อันนี้เป็นฝาสูบนะครับ ฝาสูบเครื่อง 1NZ นะครับ อันนี้ซื้อมาจากเชียงกงยังไม่ได้ยกใส่นะครับ ซื้อมาในราคา 6,000 ถึง 7,000 บาท แล้วแต่ร้านขายครับ แต่ที่ผมซื้อมานี่ประมาณ 6,000 บาทนะครับ ก่อนเรายกใส่นะครับ เราก็ต้องมีการล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตั้งวาล์วให้เรียบร้อย เช็คการรั่วของวาล์วก่อนอื่นเราจะเช็คฝั่งไอเสียก่อนนะครับ อันนี้เราจะตั้งกรณีเป็นที่ลูกเบี้ยวนะครับ อันนี้จะเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ถอดเพลาลูกเบี้ยวออกมานะครับ ให้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเพลาลูกเบี้ยวเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะกับลูกถ้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องประกอบก่อนนะครับ ประกอบก่อน ค่อยจะตั้งได้นะครับ ค่อยเช็ค ก่อนที่เราจะตั้งเราก็ต้องเช็คก่อนนะครับ ว่ามันกี่มิลนะครับ ซึ่งมาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณ 0.25 ถึง 0.35 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เราต้องประกอบก่อนนะครับ หลังจากเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ feeler gauge วัดนะครับ ว่ามันกี่มิลลิเมตร นี่นะฮะมันจะมีเบอร์อยู่ ใช้หน่วยมิลลิเมตรนะครับ เพราะว่ามาตรฐานญี่ปุ่นใช้มิลลิเมตรนะครับ ก่อนเราวัดเราก็ต้องให้ลูกเบี้ยวมันอยู่ข้างบนนะครับที่นูนๆนี้ขึ้นข้างบนนะครับ เราจะวัดระหว่างด้านหลังลูกเบี้ยวกับลูกถ้วยนะครับ ถ้ามันไม่ได้ก็ให้ใช้ประแจเบอร์ 14 นะครับ หมุนน็อตด้านนี้นะครับ เนี่ยหมุนน็อตด้านนี้ หมุนให้ลูกเบี้ยวมันขึ้นมาข้างบนนะครับ เนี่ยให้ตัวเบี้ยวมันนูนขึ้นมาข้างบน เราจะวัดด้านหลังมันนะครับ แล้วก็ใช้ feeler gauge วัดนะครับ เราก็ดูเบอร์นะครับ เบอร์ไหนเสียบได้ก็คือ มันจะเป็นระยะห่างเท่านั้นนะครับ ถ้าเบอร์ไหนเสียบไม่ได้เราก็ลดลงนะครับ อย่างเบอร์ 0.25 วัดไม่ได้เราก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันหลวมเราก็เพิ่มขนาดขึ้นครับ เพิ่มขนาดขึ้นทีละจุด รู้สึกว่า feeler gauge มันจะมีเพิ่มขึ้นทีละ 2 จุดนะครับ มันจะมี 0.25 0.23 นะครับ เนี่ยมันจะลดเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละ 2 นะครับ ทีละ 2 จากนั้นเราก็วัดแล้วทีละวาล์วนะครับ ทั้งหมดมันจะมีอยู่สูบละ 2 วาล์วนะครับ 4 สูบก็ 8 วาล์วนะครับ หมายถึงว่าฝั่งไอเสียนะครับ ฝั่งไอดีอีก ฝั่งไอดีเนี่ย ก็จะมี 4 สูบเหมือนกันครับ 8 วาล์วทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น 16 วาล์วนะครับ หลังจากเราวัดแล้วนะครับ ได้เท่าไหร่เราก็มาจดไว้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ จดใส่กระดาษนี่นะครับ อาจจะดู ตามที่วัดแล้วนะครับ อาจจะต้อง เจียร์วาล์วที่1กับวาล์วที่2นะครับ ของด้านท่อไอเสียนะครับ หมายถึงว่าสูบที่1นะครับ นับจากทางโซ่ราวลิ้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องถอดก่อนนะครับ ถอดเพลาราวลิ้นออกก่อน แล้วก็นำลูกถ้วยมาเจียนะครับ หลังจากถอดเพลาราวลิ้นออกแล้วนะครับ มันก็จะเห็นเป็นลูกถ้วยนะครับ เป็นลูกถ้วย สูบละ2ลูกนะครับ นี่ผมก็จะเขียนไว้นะครับ นี่ฝั่งไอเสีย เขียนไว้ว่า E1 ก็หมายถึงวาล์วตัวที่1 E2 วาล์วตัวที่2 E3 E4 จนถึง E8 นะครับ ต้องเขียน mark ไว้ครับกันมันหลงหรือว่ามันหลุดออกมาเราจะได้ใส่ถูกนะครับ เนี่ยฝั่ง ID ก็เป็นผมใส่ตัว I ไว้นะครับ I1 I2 I3 จนถึง I8 ถ้าตามที่ วัดดูแล้วนะครับ อาจจะต้องเจีย สูบที่1นะครับ ของไอเสียนะครับ คือ E1 กับ E2 นะครับ ฉะนั้นต้องนำไปเจียนะครับ นี่ครับ นำไปเจียนะครับ เป็นลูกถ้วยต้องเจียด้านในนะครับเนี่ยด้านใน ก่อนเจียเราก็ต้องวัดดูก่อนนะครับ ใช้ไมโครมิเตอร์วัดก่อนนะครับ นี่นะครับ ใช้ไมโครมิเตอร์วัดดูแล้วนะฮะ วัดดูความหนาของถ้วยมันจะได้ประมาณ นี่ครับ 0.35 นะครับ วาล์วมันอยู่ที่ 0.13 ฉะนั้นเราจะให้ได้ 0.25 เราก็ต้องลบ ลงนะครับ อันนี้ก็ 13 ใช่ไหม 13 ทับ 7 ก็เป็น 20 7บวก5ก็เป็น 12 นะครับ 12 ฉะนั้นเอา 12 มาลบ 0.35 ก็จะเหลือ หมายถึงว่าเอา 12 ลบ 35 นะครับ ก็จะเหลือประมาณ 23 นะครับ ฉะนั้นเราต้องเจียร์ลูกถ้วยให้ได้เนี่ย 23 นะครับ มันถึงจะได้ 0.25 นะครับ อันนี้วัดหมายถึงว่าหน่วยไม่ถึงมิลลิเมตรนะครับ 0 จุดนะครับ 0 ด้านหน้า แต่เรา ไม่พูดถึง 0 นะครับ พูดถึงตัวเลขไปเลยนะครับ ง่าย มันง่ายกว่าครับ โอเค เรามาเจียร์กันเลยนะครับ นี่นะครับ หลักการเจียร์ผมก็จะเอาสว่านแท่นนะครับ สว่านแท่น ใช้หินเจียสีชมพูตัวเล็กนะครับ เจียเข้าในหลุมนะครับ ด้านในของลูกถ้วยนะครับ เจียด้านในของลูกถ้วยนะครับ เจียลงในหลุมใช้ ตัวจับประคองไว้นะครับ ไม่ได้จับแน่น จับแค่ประคองใช้กระดาษรองไว้ นะครับ แล้วก็ใช้ สว่านแท่นนะครับ ใช้สว่านธรรมดาไม่ได้นะครับ มันเหวี่ยงครับ มันเหวี่ยงติดด้านข้าง ฉะนั้นใช้สว่านแท่นจับแล้วก็เจียนะครับ แล้วก็เจียเสร็จก็ใช้ไมโครมิเตอร์วัดเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะ เจียให้ดูก่อนนี่ครับ นี่ครับ เราก็เจียไปเรื่อยๆครับเจียแล้วก็วัด วัดแล้วก็เจียจนกว่ามันจะได้ตามที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับหลังจากเราเจียแล้วนะครับเราก็ใช้ตัวเป่าลมนะครับหัวเป่าลมเป่าขี้เหล็กออกครับ เป่าขี้ผงออกนะครับ แล้วก็ ใช้ผ้าขี้ริ้วเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ เช็ดนี่แล้วก็ เป่าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็นำกลับไปใส่ นะครับ นี่ E1 ก็หมายถึงว่าวาล์วที่1จากนั้นเราก็เอาวาล์วที่2มาเจียต่อ ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จทั้งหมดแต่นี่ผมไม่ได้เจียทั้งหมดนะครับเพราะว่าเจียแค่ วาล์วที่1นะครับ ลูกถ้วยที่1กับลูกถ้วยที่2ก็หมายถึงวาล์วที่1วาล์วที่2นะครับ ที่มันไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ตามที่ว่า ตามมาตรฐานของมันนะครับ เราก็จะใช้อันที่2ไปเจียต่อไปครับ เราก็ถอดลูกถ้วยเก็บไว้นะแล้วก็มาเทสรั่วอะไรใช้น้ำมันเทดูนะฮะเนี่ยน้ำมันจะขังอยู่แสดงว่า วาล์วจะไม่รั่วนะครับถ้ารั่วมันก็จะไหลออกหมดนะครับเนี่ยใช้น้ำมัน เทใส่ไว้นะครับ เทสรั่วว่าวาล์วมันรั่วหรือเปล่า นี่นะครับ หมายว่าหงายมาดูนะฮะแล้วก็เท น้ำมันใส่ไว้ ว่ามันรั่วว่าน้ำมันมันหายไปไหมถ้าไม่หายไปก็แสดงว่า มันไม่รั่วนะครับ สำหรับเรื่องการประกอบก็ เอาไว้คลิปต่อไปนะครับ